สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับวันนี้มาแนะนำวิธีการคัดพลอยนะครับชุดนี้จะเป็นพลอยทับทิมนะครับผมพลอยทับทิมหรือ ruby นะครับภาษาอังกฤษนะครับเรียกว่า ruby เป็นพลอยในตระกูลของคอรันดัมนะครับทำไมถึงต้องคัดพลอยนะครับ คือเวลาที่จะก่อนที่จะเอาไปเจียระไนนะครับผมจะต้องคัดเอาพลอยที่เม็ดสวยๆงามๆหน่อยนะครับผมนี่ที่นี่ผมจะต้องเอาเทออกมากองรวมกันไว้อย่างนี้นะครับผมนี่ จะเทออกมาไว้อย่างนี้นะครับผมเทออกมาใส่ถาดไว้นะครับแล้วก็คัดออกมาไซส์ขนาดใกล้เคียงกันนะครับขนาดใกล้เคียงกัน หรือ นะต้องไม่มีตำหนิไม่มีมลทินด้วยนะครับมลทินก็คือตำหนิกับมลทินเนี่ยก็คือมันจะมีเส้นเล็กๆนะครับเป็นจุดดำๆหรือเป็นจุด รอยร้าวต่างๆพวกนี้จะต้องคัดออกไม่เอามานะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปเจียระไนออกมาแล้วหรือมันเป็นรอยจุดเล็กๆก็แล้วแต่ถ้าเอาไปเจียระไนออกมาแล้วมันจะไม่สวยไม่งามนะครับผม แต่ส่วนมากจะคัดให้มัน ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับอย่างที่เห็นในขณะนี้นะครับเป็นพลอยทับทิมหรือ Ruby นะครับผม อย่างเม็ดนี้สวยนะครับผมเม็ดนี้เม็ดใหญ่นะครับผมเม็ดใหญ่มากเลยสวยอันนี้ผมคัดออกมานะครับผมเนี่ยจะให้ชมที่มันสวยๆนะครับ นี่อันนี้ก็ผมคัดออกมาจากอีกชุดหนึ่งนะครับผม คัดออกมาอีกจากชุดหนึ่ง เนี่ยพวกนี้ เนี่ยคัดออกมาสวยนะครับแต่นี้สีแดงเลือดนกนะครับสีแดงเลือดนก แดงเลือดนกยังไงก็คือคล้ายๆกับเลือดของนกพิราบนะครับ ตัวนี้แดงอมชมพูนิดหนึ่งนะครับ สวยนะครับผมอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าผมคัดออกมาแล้วคือพวกนี้เขาเรียกว่าพลอยน้ำดีหรือพลอยตัวสวยๆนะครับผม พลอยตัวสวยๆสนใจพลอยติดต่อมาได้นะครับ 0634340930 นะครับของสิบกรอัญมณีนะครับของสิบกรอัญมณีเนี่ย อันนี้สวยต้นนี้สวยนะครับผม ทีนี้ <coughs> มาดูวิธีการคัดยังไงนะครับผมทีนี้ที่ผมเอามากองเทไว้อย่างนี้ตัวที่พลอยทับทิมนะครับ ไอ้ชุดนี้ผมจะเอามาคัดที่มัน ที่มี น้ำหนัก หรือสัดส่วนใกล้เคียงกันนะครับอย่างด้านนี้ทางด้านนี้ที่ผม เกลี่ยอยู่ในขณะนี้ด้านนี้ผมคัดออกมามันไซส์ใกล้เคียงกันแล้วนะครับผมคัดออกมาจากด้านนี้แหละครับผมคัดออกมาจากด้านนี้ให้มันใกล้เคียงกันนะครับ ให้มันใกล้เคียงคือ เม็ดขนาดเท่ากันอย่างเม็ดนี้นะครับผมอย่างเม็ดนี้ อย่างเม็ดนี้ก็ เม็ดใหญ่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ไม่มีตำหนิเลยชุดนี้ไม่ค่อยมีตำหนิเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยมีตำหนินะครับชุดนี้ ส่วนมากจะสวยเกือบทั้งหมดเลยนะครับแต่อยู่ในระดับ B นะครับไม่สวยเต็มที่เท่าไหร่ชุดสวยๆเดี๋ยวผมจะเอามาคัดให้ชมอีกนะครับผมแต่ชุดนี้อยู่ในระดับ B นะครับชุด A เนี่ยผมจะเอามาให้ชมอีกเนี่ยอย่าง อย่างเม็ดนี้ เม็ดนี้มันจะมีตำหนิหรือมีมลทินอยู่นิดหนึ่งนะครับแต่ทำได้ไหมทำได้นะครับผมตัวนี้ ทำได้เพราะ ด้านหนึ่ง มันจะไม่มีในจุดดำๆตัวนี้แหละครับผมอันนี้คือเขาเรียกว่ามีมลทินหรือมีตำหนิเนี่ยคือจุดดำๆตัวนี้ครับผม เนี่ยจุดดำๆตัวนี้ ส่วนด้านนี้อีกด้านนี้ ด้านนี้ไม่มีด้านนี้ไม่มีช่างเขาจะเวลาเจียระไนช่างจะเจียระไนเอาตัวนี้แหละครับตัวจุดดำๆเนี่ยออกเพราะฉะนั้นเวลาไปเจียระไนออกมาแล้วมันจะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับของเม็ดพลอยอย่างเม็ดนี้หนักประมาณ10กะรัตนะมันก็จะเหลือไม่เจียระไนออกมาแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก5กะรัตนะครับเพราะจะต้อง เจียระไนออก ที่มันมีมลทินหรือมันให้มันได้สัดส่วนนะครับผมถ้ามันมีรอยร้าวหรือมีรอยแตกปุ๊บแล้วก็จะค่อยๆช่างก็จะค่อยๆเจียระไนออกไปเรื่อยๆให้มันเหลืออยู่ไม่มีตำหนิหรือไม่มีมลทินนะครับอันนี้คือวิธีการคัดพลอยนะครับผม คัดอย่าง เดี๋ยวผมจะเอาชุดอย่างนี้นะครับผมเนี่ย ชุดนี้ เม็ดไหนมันมีตำหนิมีมลทินมากนะครับผม เม็ดไหนมันมีตำหนิเม็ดนี้ไม่เอานะครับผมเม็ดนี้ไม่เอาเพราะมันมีดำๆอยู่ข้างในเห็นไหมครับไม่เอาก็คัดออกนะครับผมไม่เอาก็คัดออกไปนะครับผม เม็ดอื่นๆมีมลทินไหมไม่มีเม็ดนี้ก็มีมลทินอยู่ข้างในดำๆอยู่นิดหนึ่ง ถ้าเจียระไนออกมาแล้วมันก็จะไม่สวยอันนี้ก็ไม่เอานะครับเอาออกคัดออกอันนี้เม็ดนี้ก็เหมือนกันเม็ดนี้ก็มีดำๆอยู่ข้างในนะครับก็เลยมีมลทินอยู่ข้างในก็คัดออกนะครับอันนี้คือวิธีการคัดพลอยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็มาคัดเอาไซส์ที่มันใกล้เคียงกันนะครับผมอย่างเม็ดนี้สวยไหมไม่สวยนะเม็ดนี้ไม่สวยเหมือนกันมีมลทินมีจุดดำๆอยู่ข้างในนะครับเน้นมีจุดดำๆอยู่ข้างในเม็ดนี้ก็ไม่เอานะครับผมไม่เอา เมื่อได้แล้วก็เอามาไว้อยู่ด้านหนึ่งคือด้านนี้ที่คัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก็เอา ตักออกมาทีละนิดนะครับผม แต่นี้ เอามา และแต่วิธีการแต่ละคนมันมีวิธีการคัดไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็จะเอากองออกมาเทออกมาแต่ละส่วนแต่ละส่วนอย่างเม็ดนี้สีดำนะเม็ดนี้สีดำมีจุดดำๆอยู่ข้างใน นะก็ ใช้ไม่ได้นะครับผมเอาออกนะครับ แล้วไอ้ที่มันมีมลทินเนี่ยมาเจียระไนไหมเอามาเจียระไนรอบต่อไปนะครับที่มันราคาเรียกพลอยราคาตกเกรดหรือพลอยราคาไม่ดีนะครับอย่างเม็ดนี้ก็ไม่สวยนะครับผม ที่มันมีมลทินสีดำๆอยู่เนี่ยนะมีตำหนิเขาเรียกว่ามลทินตำหนิหรือมลทินอยู่ข้างในสีดำๆอย่างนี้เม็ดนี้ก็เอาออกนะครับผม เม็ดนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เม็ดนี้ก็มีจุดดำๆอยู่ข้างในนะครับแต่อีกด้านหนึ่งไม่มีตำหนินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ เม็ดนี้จะทำได้ไหม ทำได้นะครับผมเพราะจะเอาด้านนี้เป็นด้านหน้าด้านนี้เอาเป็นด้านหน้านะก็จะสวยส่วนด้านนี้เอาไว้ข้างหลังมันก็คือมองไม่เห็นนะครับไปทำใส่หัวแหวนแล้วจะมองไม่เห็นเม็ดนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมพอใช้ได้แต่เอาออกไว้ก่อนนะครับผม ส่วนนอกนี้ก็ถือว่าสวยตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมอันนี้คือวิธีการคัดแล้วก็ตักออกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย อันนี้มันมีสวยไหมนะครับผม เอามาดูใกล้ๆนะครับผม เนี่ยอย่างเม็ดนี้มีจุดดำ เนี่ยเม็ดนี้มีจุดดำๆอย่างนี้ปุ๊บถ้าไม่มีจุดดำเราก็ไม่เอาเราก็คัดออกนะครับผม เนี่ยอย่างเม็ดนี้ก็จุดดำนะครับเม็ดนี้มีจุดดำแล้วก็คัดออกนะครับ เม็ดนี้ก็มีจุดดำนะครับผม เม็ดนี้ก็จุดดำคัดออกนะครับ เม็ดนี้ก็จุดดำคัดออกนะครับผมเม็ดนี้ก็จุดดำ เหลือแต่ที่สวยๆแล้วนะครับที่สวยแล้วก็เอามากองรวมกันไว้นะครับผมอันนี้คือวิธีการคัดพลอยนะครับผมพลอยที่คัดอยู่ในนี้เป็นพลอยทับทิมหรือ Ruby นะครับเป็นพลอย ทับทิมหรือ Ruby นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Ruby นะครับสวยชุดนี้นะครับสวยในระดับ B นะครับส่วนชุดสวยๆมากๆเลยผมจะเอามาคัดให้ชมอีกครั้งต่อไปนะครับผม เม็ดนี้จะสวยไหมเม็ดนี้จะมีตำหนิอยู่นิดหนึ่งนะครับถ้ามันไม่สวยเราก็คัดออกนะครับผมอย่างนี้ นะครับถ้ามันไม่สวยแล้วก็คัดออก คือไม่สวยแล้วมีตำหนิเม็ดนี้ดูเม็ดนี้มันจะสวยเม็ดนี้มีจุดดำอยู่ข้างในนะครับ จุดดำอยู่ข้างใน นะเม็ดนี้จุดดำข้างในก็คัดออกนะครับผมนอกนั้นสวยสวยก็เอากองรวมกันไว้นะครับผม ขึ้นมาทีละนิดนะครับผม อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูเท่านั้นนะครับเวลาคัดจริงๆเนี่ยผมจะคัดใส่ในถาดนี้แล้วก็ ไล่ออกมาอันนี้ผมเอามาดูตัวอย่างให้ชมใกล้ๆนะครับผมเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับก็เลยตักใส่มือออกมาอย่างเม็ดนี้มันมีมลทินสีดำๆเห็นไหมครับ มันมีมลทินสีดำๆเราก็ไม่เอานะครับ เราไม่เอาเราคัดออกมาไว้นะครับผม แต่มันมีตำหนิสีดำๆนะฮะ นอก เม็ดนี้ก็ มีตำหนิสีดำๆอยู่ข้างในอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับเอาออกนะครับผมอันนี้คือ ได้เสร็จแล้วก็เอามากองรวมกันไว้นะครับ เอา ชุดใหม่ออกมาอีกนะครับผม เนี่ย ถ้ามันสวยๆแล้วก็เอาไว้เนี่ยพวกนี้สวยสวยสวยนะครับผมมีเม็ดไหนที่มันไม่สวยบ้างนะครับถ้ามีเม็ดไหนมีตำหนิเราก็คัดออกนะครับผม เม็ดนี้สวยหมดนะครับเม็ดนี้สวยหมดนะครับ หาขึ้นมาอีกนะครับผมหาขึ้นมาอีกเนี่ย หาขึ้นมาอีกนะฮะ พลอยวิธีอันนี้เป็นวิธีการคัดพลอยนะครับคัดพลอยเพื่อที่จะนำไปให้ช่างเจียระไนนะครับผมเพื่อจะให้ช่างเจียระไนว่าพลอยตัวไหนสวยไม่สวยนะครับผมถ้ามันไม่สวยแล้วมันราคามันจะตกนะครับผมเพราะฉะนั้นเอาไปเจียระไนอีกเกรดหนึ่งนะครับอีกเกรดหนึ่งอย่างเม็ดนี้ก็มีตำหนินะครับสีดำๆอย่างนี้ปุ๊บก็คัดออกนะครับผม ในชุดนี้ไล่ออกไป เวลาผมคัดจริงๆผมจะเอาใส่ในถาดอย่างนี้เลยแล้วก็ไล่ๆออกไปทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับไม่เอามาตักใส่บนมืออันนี้เอามาให้เราได้ชมใกล้ๆนะครับผมเอาชมใกล้ๆอย่างเม็ดนี้ก็มีมลทินนะครับหรือมีตำหนิสีดำๆอยู่ข้างใน ถ้ามันมีมลทินมีตำหนิอยู่ข้างในปุ๊บแล้วก็คัดออกนะครับผม เม็ดไหนอีกที่มันมีตำหนิหรือมลทินนะครับแต่บางเม็ดมันมีตำหนิอยู่ด้านข้างก็ทำได้นะครับอย่างเม็ดนี้นะครับมีตำหนิดำๆอยู่ด้านข้างเนี่ย ตอนนี้แต่ให้ช่างเขาเจียระไนออกได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม อันนี้คือวิธีการคัดพลอยนะครับผม สวยสวยหมดแล้วก็เอาเก็บไว้อันนี้เป็นตัวอย่างเอาให้ชมเท่านั้นนะครับผมตัวอย่างให้ชมอันนี้คือวิธีการคัดพลอยนะครับถ้าเวลาผมคัดจริงผมจะไล่ออกมาแบบนี้ไล่ออกมาเม็ดไหนสวยไม่สวยแต่เม็ดไหนสวยไม่สวยผมจะไล่ออกมาอย่างนี้ไม่ได้สวยผมก็จะคัดออกนะคัดออกเม็ดไม่สวยก็จะคัดไปอีกมุมหนึ่งเม็ดอันนี้คือคัดจริงๆนะ อันนี้คือวิธีการคัดจริงๆแล้วก็เทออกมาเทออกมาถ้ามันอันนี้คือพวกคัดออกมาสวยๆแล้วก็จะสีแดงๆอย่างนี้แหละครับผมแดงๆอย่างนี้อันนี้คือวิธีการคัดพลอย Ruby นะครับพลอยทับทิมก็เหมือนกันหมดทุกพลอยนะครับเวลาเราจะเอาไปเจียระไนช่างเจียระไนพวกจะต้องเอามาคัดเหมือนตัวเม็ดไหนสวยไม่สวยนะครับผมแล้วก็จะให้ช่างไปเจียระไนนะครับถ้ามันไม่สวยพวกเราไปเจียระไนก็เสียค่าแรงค่าช่างมาเฉยๆนะครับผมเสียค่าช่างฟรีๆมาขายมันก็ราคามันไม่ดีนะครับผมที่ไม่สวยทำได้ไหมก็ทำได้แต่เป็นพลอยตกเกรดนะครับผมอันนี้คือวิธีการนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าสนใจก็ดูได้นะครับผม ในเว็บไซต์ www.sipkorn.com นะครับติดต่อมา 0634340930 ของสิบกรอัญมณีนะครับอย่างในชุดนี้ที่มันสวยๆที่ผมคัดออกมานั่นแหละที่ผมเอาให้ชมนั่นแหละครับผมอย่างนี้ สีแดงอมชมพูสวยเลยนะครับผมอย่างนี้สีแดงอมชมพูสวยเนี่ยเม็ดนี้ก็แดงอมชมพูสวยเม็ดนี้สวยมากเลยนะครับผมเนี่ย สวยเนี่ย สวยครับผมพวกนี้สวยสวยหมดทั้งนั้นหมดเลยนะครับแดงอมชมพูนะครับอันนี้เอาให้ชมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำวิธีการคัดพลอยไปเพียงเท่านี้ก่อนครับถ้าพลอยชุดไหนสวยๆเดี๋ยวผมจะเอามาคัดให้ชมอีกนะครับผมนะคัดเอาให้ชมนะครับผมชุดนี้อยู่ในระดับ B นะครับไม่สวยเต็มที่เท่าไหร่นะครับเป็นพลอยทับทิม Ruby นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม